ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL บาย TSUYOI
ไปดูในคอมเมนต์บางท่านก็ ไม่ใช่คำเรียกว่าแพทยสภานะครับเขาเรียกว่าแพทยสภานะแพทยสภานะครับ ความพยายามหักหน้าศาสตราจารย์อมรอีกนะครับโดย บุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับกรรมการแพทยสภาก็คือพยายามจะเบลมอาจารย์ศาสตราจารย์อมรนะครับนะในเรื่องที่เป็นเท็จ นะครับอันเนี้ยเป็นประเด็น มีการเล่นการเมืองนะครับมีผู้ที่พยายามจะหักหน้าพยายามที่จะดึงประวิงไม่ให้ผลการสอบออกมานั่นเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า ผลการสอบของอนุกรรมการสอบสวน ศาสตราจารย์อมรเนี่ยอาจจะเป็นโทษอย่างร้ายแรงนะครับต่อบุคคลบางคน
หมอนิรนามไม่ทนแฉแก๊งหมอปั่นข้อมูลเท็จ ซัดแหลกแพทยสภา ลั่นแรงแพทยสภาบิดเบือนเอื้อใคร จากกรณีสืบเนื่องจากที่คณะกรรมการบริหารแพทยสภา ประกาศเลื่อนการลงมติพิจารณาการตัดสิน ผลการตรวจสอบจริยธรรมทางวิชาชีพเวชกรรม ของแพทย์โรงพยาบาลตำรวจ และโรงพยาบาลราชทัณฑ์ที่ให้การดูแลรักษานายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในวันที่ 10 เมษายน 2568 ออกไปอย่างน่าสงสัยท่ามกลางสถานการณ์ศรัทธาของประชาชนที่มีต่อแพทยสภาที่เริ่มสั่นคลอน ในเรื่องของการตรวจสอบชั้น 14 ที่ดูมีพิรุธหลายประการ โดยก่อนหน้านี้ค่ะ นอกจากประเด็นที่วิพากษ์วิจารณ์ว่าประกาศคณะกรรมการบริหารแพทยสภาเป็นประกาศเถื่อนแล้ว เพราะว่าไม่เคยปรากฏการออกหนังสือราชการที่ผิดหลักการแบบนี้มาก่อน และมองว่าประกาศดังกล่าวมีขึ้นก็เพื่อที่จะหักหน้าศาสตราจารย์นายแพทย์อมร ลีลารัศมี อนุกรรมการบริหารแพทยสภาที่วิเคราะห์กันว่าผลสอบชั้น 14 น่าจะเป็นโทษกับบุคคลหนึ่ง จึงเกิดแรงต้านภายใน โดยบุคคลที่เกี่ยวโยงกับบุคคลที่จะได้รับผลกระทบจากผลการสอบสวนนี้ มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงขั้นว่าขณะนี้ในแพทยสภามีการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย แบ่งพรรคแบ่งพวก ล่าสุดค่ะ คุณหมอนิรนามในวงการทางการแพทย์ก็ได้มีการออกมาแฉขบวนการที่ออกมาเตะสกัดผลสอบชั้น 14 ในครั้งนี้อีกว่า มีหมอกลุ่มหนึ่งค่ะที่มีพฤติกรรมบิดเบือนปั่นข้อมูลเท็จเรื่องขั้นตอนการสอบสวนคดีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจ ซึ่งก็เป็นการเอื้อประโยชน์ให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือไม่ จนทำให้ตอนนี้ประชาชนค่ะ ต่างมีการออกมาวิพากษ์วิจารณ์แพทยสภาในทางลบเป็นจำนวนมาก รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปฟังกันเลยค่ะ
นะปรากฏว่านะครับ พ้นจากเรื่องนี้ไปนะครับความเถื่อนอันนี้ไป ก็เกิดผมสังเกตเห็นความพยายามหักหน้าศาสตราจารย์อมรอีกนะครับโดย บุคคลกลุ่มหนึ่งนะครับกรรมการแพทยสภาเพราะฉะนั้นผมก็ชี้ให้ สังคมชี้ให้พ่อแม่พี่น้องเห็นแล้วเข้าไปตรวจสอบดูนะครับเว็บไซต์ส่วนตัวของกรรมการแพทยสภาบางท่านนะครับเลขาธิการแพทยสภาเข้าไปดู นะครับถึงกับลง ข้อความอันเนี้ยเป็นการแชร์ต่อมานะครับซึ่ง ผมเห็นว่ามีข้อความที่เท็จบ้างจริงบ้างนะครับแต่จะชี้ให้เห็นว่าส่วนที่เท็จนั้นเป็นยังไงนะครับข้อความที่ยกขึ้นมาเนี่ยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยนะ ก็คือพยายามจะเบลมอาจารย์ศาสตราจารย์อมรนะครับนะในเรื่องที่เป็นเท็จ นะครับอันนี้เป็นประเด็นนะท่านเป็นกรรมการแพทยสภานะครับเลขาธิการแพทยสภาเอาข้อความนั้นมาแชร์เนี่ยนะท่านดำรงตำแหน่งมาแล้วหลายสมัยท่าน ไม่มีทางปฏิเสธเลยว่าไม่รู้นะครับหนึ่งก่อนที่อนุสอบสวนจะส่งเรื่องให้เข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการคกคกนะครับคณะกรรมการแพทยสภาชุดใหญ่ได้ ต้องนะครับแล้ว ก็มีเครื่องหมายคำพูดนะครับผ่านอนุกรรมการกลั่นกรองก่อน พูดง่ายๆคือคดีที่ยังไม่เข้าสู่การพิจารณาของคณะอนุกรรมการกลั่นกรองจะไม่สามารถนำเข้าสู่การพิจารณาของคณะกรรมการแพทยสภาชุดใหญ่ได้ อันนี้เป็นเท็จ นะครับเป็นเท็จการเผยแพร่ข้อมูลอันเป็นเท็จนะเพราะไม่มี ข้อบังคับใดๆหรือว่าไม่มี ข้อความเช่นว่าเนี่ยนะครับปรากฏใน กฎหมายของแพทยสภาทั้งหมดนะครับ หลังจากที่อนุกรรมการสอบสวนเสร็จแล้วสามารถยื่นตรงเข้าสู่คณะกรรมการชุดใหญ่ได้เลยนั่นเป็นไปตามพระราชบัญญัตินะครับพระราชบัญญัติชุดใหญ่เลยของ กฎหมายใหญ่เลยของแพทยสภานะครับส่วนในชุด ข้อบังคับรองลงไปเนี่ยนะครับ อนุญาตให้มีคณะกรรมการกลั่นกรองได้ บางกรณีเมื่อคณะกรรมการชุดใหญ่เนี่ยนะครับเห็นควรว่า จะให้มีคณะกรรมการกลั่นกรองก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นคำว่าต้องเนี่ยนั่นคือจะเป็นความเข้าใจผิดหรือเจตนาเป็นเท็จนะครับ ก็ต้องไปพิสูจน์เจตนากันต่อไปแต่สำหรับ พลอากาศเอกอิทธพรนะครับ ท่านไม่รู้ข้อกฎหมายเหล่านี้ได้ยังไงนะครับนะ ข้อเท็จจริงเนี่ยนะครับความจริงก็คือบางคดีจริยธรรม จากอนุสอบสวนตรงเข้าสู่กรรมการชุดใหญ่ได้เลยนะครับบางคดีอาจจะซับซ้อนมากๆนะครับแต่ก็ยังไงก็ตามต้องให้คณะกรรมการแพทยสภาชุดใหญ่ชี้ก่อนว่า ให้มีคณะกรรมการอนุกรรมการกลั่นกรองขึ้นมานะครับแล้วเขาก็ไม่ได้บอกว่าต้องทำเป็นลำดับหมายความว่าอนุสอบสวนเสร็จต้องไปสู่อนุกรรมการกลั่นกรองก่อนไม่ใช่นะครับข้อบังคับบางข้อเนี่ยจะบอกไว้ว่า กรรมการชุดใหญ่เนี่ยต้องพิจารณา ทั้งกรรมการผลจากอนุกรรมการกลั่นกรองบวกกับผลจากอนุกรรมการสอบสวนนะครับนั่นหมายความว่าการทำงานเนี่ยเป็นขนานได้นะครับเป็นขนานนะคู่ขนานไม่จำเป็นต้องรอกันนะครับแต่ในกรณีของศาสตราจารย์อมรเนี่ยนะครับ ผลอนุกรรมการสอบสวนสอบเสร็จนะครับตรงเข้าสู่กรรมการชุดใหญ่ได้และข้อความที่ลงไปเนี่ยนะครับโดยคุณหมอเมธีเนี่ยนะครับเป็นเท็จเพราะว่าไม่มี ข้อความเช่นว่าเนี่ย เลยนะครับไม่มีกฎหมายไม่ได้บังคับให้ต้องเช่นนั้นนะครับ
เห็นภาพชัดเลยก็คือมีการแบ่งออกเป็น2ฝ่ายในคณะกรรมการแพทยสภา
แบ่งเป็นกี่ฝ่ายแน่ผมไม่ทราบนะครับอาจจะมีมากกว่า2นะครับหรือเป็นเรื่องของการเมืองนะครับการเมืองในสภา เอาสภาโจ๊กเนี่ยนะครับสภาโจ๊กสภาไม่โจ๊กเนี่ยเป็นยังไงแพทยสภาก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ตอนนี้ แต่กรณีที่หักหน้ากันขึ้นมาเนี่ยผมจะชี้ให้เห็นว่านะครับโพสต์ของคุณหมอเมธีกรรมการแพทยสภาท่านหนึ่งเนี่ย แล้วก็แชร์มาโดย พลอากาศเอกนายแพทย์อิทธพรเนี่ยนะครับ ได้ถูกแชร์ไปอีก โดยอีกท่านหนึ่งนะครับนายแพทย์ภาสกรนะครับภาสกรวันชัยจิรบุญนะครับ อีก2ท่านนะครับที่มีการแท็กนะท่านถูกแท็กไปเนี่ยนะครับแต่ว่าไม่ปรากฏในเว็บเพจของท่าน คือแท็กไปที่คุณหมอรัฐพลตวงทองนะครับกับคุณหมอต่อพลวัฒนา นะครับ ดีแล้วนะครับสำหรับคุณหมอต่อพลคุณหมอรัฐพลเนี่ยนะครับที่ล็อกการถูกแท็กแล้วก็ข้อความไปปรากฏไม่งั้นเดี๋ยวจะเป็นจำเลยร่วมเพราะการเอาข้อความเท็จเนี่ยนะครับขึ้นเว็บเป็นความผิดหนัก นะเป็นความผิดหนักนะครับอันนี้เอาข้อบังคับแพทยสภามากล่าวบิดเบือนเนี่ยนะครับในเรื่องนี้ว่าต้องไปผ่านคณะอนุกรรมการกลั่นกรองก่อนเนี่ยเป็นความเท็จนะครับ นั้น เฉพาะส่วนที่แชร์จริงๆเนี่ยนะครับก็คือ เลขาธิการแพทยสภานะครับ แล้วก็คุณหมอเมธีได้ให้ข่าวลงเว็บ ของเว็บข่าวสาธารณสุข S Focus ด้วยนะครับแล้วก็คุณหมอภาสกรนะ ผมก็ ขอเตือนไว้ตรงนี้นะครับถ้ามันไม่เป็นความจริงอย่างที่ผมว่านะครับ หลายๆคดีจริยธรรมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับหรือแทบจะส่วนใหญ่ทั้งหมดเนี่ยไม่มีคณะอนุกรรมการกลั่นกรองเข้ามาเกี่ยวเลยนะครับนะถ้าท่านทำไปโดยผิดหลงไม่รู้เอาออกซะ นะครับนะนี่ได้รับคำเตือน ทางอากาศแล้วนะครับได้รับคำเตือนทางอากาศเรากำลังพิจารณาจะยื่นฟ้อง เพื่อเอาผิดนะครับอย่างน้อยก็คือร้องเรียน นายกแพทยสภาและก็เลขาธิการแพทยสภาซึ่งเป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ดูแลกิจการของแพทยสภาเนี่ยอันที่หนึ่งก็คือทำประกาศเถื่อนนี้ออกมา แล้วก็ เข้าไป ใช้ อำนาจอิทธิพลหรือหน้าที่นะครับใช้ตำแหน่งหน้าที่เนี่ยในการที่ประวิงการ ผลการสอบสวนไม่ให้เข้าสู่คณะกรรมการชุดใหญ่นะครับ คำร้อง ที่จะร้องเอาผิดทางจริยธรรมเนี่ยจะยื่นเร็วๆนี้ไม่นานเกินรอนะครับส่วน กรณีเรื่อง แชร์ข้อความอันเป็นเท็จแบบนี้นะครับนะ เราให้โอกาสนะครับ ทบทวนดูซะนะครับนี่คือคำเตือนก่อนตึกจะถล่มนะครับย้ำว่าตอนนี้ไปดูในคอมเมนต์บางท่านก็ ไม่ใช่คำเรียกว่าแพทยสภานะครับเขาเรียกว่าแพทยสภานะแพทยสภานะครับนะก็ขอบคุณที่ประดิษฐ์คำอันนี้ขึ้นมาแต่เหล่านี้เนี่ยเป็น หลักฐานให้เห็นแล้วว่า มีการเล่นการเมืองนะครับมีผู้ที่พยายามจะหักหน้าพยายามที่จะดึงประวิงไม่ให้ผลการสอบออกมานั่นเป็นสัญญาณที่บ่งชี้ว่า ผลการสอบของอนุกรรมการสอบสวน ศาสตราจารย์อมรเนี่ยอาจจะเป็นโทษอย่างร้ายแรงนะครับต่อบุคคลบางคน เป็นโทษอย่างร้ายแรงนะครับ แล้วก็มีผู้สนับสนุนให้ เข้าไป ยุ่งเกี่ยวเข้าไปยุ่งใช้อำนาจหน้าที่เนี่ย รับพยานเอกสารซึ่งไม่ชอบเพราะว่าการสอบสวนเนี่ยนะครับ พ้นเส้นตายที่ให้ทุกฝ่ายยื่นเอกสารเข้าไปแล้วนะครับนั่นเป็นหลักแห่งความยุติธรรมนะครับที่ คุณหมอเมธีบอกว่าต้องรับพยานเอกสารทุกอย่างไม่ใช่ทุกอย่างเมื่ออยู่ในกฎเกณฑ์ในภายใต้ระยะเวลาที่เปิดรับเอกสารเหมือนกันนะครับในศาลไม่ว่าจะศาลไหนๆเนี่ยก็จะมีวันเส้นตายให้นะครับปิดรับบัญชีพยาน นะวันนั้นหลังจากนั้นไปเพิ่มพยานหลักฐานอะไรไม่ได้ตัดสินเสร็จออกมาเหลือแต่จะรอจะอ่านคำพิพากษาเนี่ยนะครับแล้วบอกว่าขอยื่นพยานเอกสารใหม่เนี่ย ไม่มีไม่ได้ นะครับนะ เพราะฉะนั้นหลักความยุติธรรมเป็นอย่างนี้นะครับศาสตราจารย์อมรอนุกรรมการสอบสวนเนี่ยเขาเรียกว่า ได้เข้าถึงนะครับข้อเท็จจริงอันเป็นที่ยุติแล้ว นะ 99.99% นั่นนะครับก็คือเหลือตรวจทานแก้เติมการันเติมไม้เอกไม้โทนะครับ 99.99% นะครับได้ข้อเท็จจริงอันเป็นที่ยุติแล้วและนี่ก็คือความหมายของความยุติธรรมนะครับข้อเท็จจริงอันเป็นที่ยุติ นะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเปิดโอกาสให้ทุกฝ่ายเนี่ยยื่นเข้าไปแล้วภายในกำหนดเวลาเมื่อไม่ยื่นเข้ามาคุณยอมเสียสิทธิ์ของคุณเองนะครับ นั่นคือหลักแห่งความยุติธรรมนะครับที่ ประเภทถ้าอ้างๆข้างๆคูๆเนี่ยนะครับ เราอ่านแล้วเรารู้ทันทีได้ นะครับผมย้ำอีกทีว่าตอนนี้ชาวบ้านเนี่ยเขาไม่สงสัยกันแล้วว่าทักษิณป่วยวิกฤตหรือไม่วิกฤตเขาเลิกสงสัยกันแล้วนะครับแต่เขาสงสัยว่า แพทยสภาเนี่ยป่วยวิกฤตอยู่หรือเปล่านะครับคุณหมอในกรรมการแพทยสภาทั้งหลายเนี่ยท่านทราบตัวเองดีไหมนะครับเนี่ยแล้วการยื่นร้องจริยธรรมให้สอบนายกกับ เลขาธิการเนี่ยนะครับเป็นเขาเรียก wake up call แล้วนะท่านวินิจฉัยตัวท่านเองกันได้ไหม มีจริยธรรมพอหรือเปล่านะครับ
หากคุณคือคนไทยคนหนึ่งที่ไม่เห็นด้วยกับการมีคาสิโนถูกกฎหมายในประเทศไทย
กรุณาร่วมกันส่งเสียงผ่านรัฐบาลและรัฐสภาเพื่อแสดงจุดยืนว่าเราไม่เอากาสิโน
ตามเนื้อหาของแคมเปญเราไม่เอาคาสิโนของมูลนิธิรณรงค์หยุดพนัน ตามลิงก์นี้ได้เลยค่ะ